ปรากฏว่าที่ทำเนียบรัฐบาลวันนี้เนี่ยแหละค่ะพลตำรวจโทรุทธพลนวรัตน์รัฐมนตรียุติธรรมก็พูดถึงกรณีเจ็ดนักการเมือง เจ็ดนักการเมืองเจ็ดในรัฐบาลที่เกี่ยวข้องกับสแกมเมอร์ตัวเลขเจ็ดนี่มาจากไหนมาจากตอนที่เรามีเรื่องกันที่สระแก้ว
ครับ
แล้วก็ทางพรรคประชาชนนี่แหละโดยโรมเนี่ยก็พูดถึงว่ามีเจ็ดนักการเมืองเนี่ยพัวพันกับเรื่องสแกมเมอร์คาสิโนเว็บพนันออนไลน์ที่ฝั่งโน้น
อืม
มันเลยทำให้บ้านเราอีหลักอีเหลือจะแก้ไขปัญหาก็ทำอะไรไม่ได้เต็มที่กรณีเจ็ดนักการเมืองเนี่ยนะคะก็ถูกตั้งคำถามว่าตกลงมันมีจริงไหมถ้ามีจริงเนี่ยเราจะจัดการได้ไหมคือบ้านเมืองเราเนี่ยมันหยิกเล็บเจ็บเนื้อต่อไปอีกไม่ได้แล้วพลตำรวจโทรุทธพลก็บอกว่าทางกระทรวงยุติธรรมเนี่ยได้มีการตรวจสอบแล้วยังไม่พบในส่วนของนักการเมืองทั้งเจ็ดคนแต่บางส่วนที่ดำเนินการตามที่เป็นข่าวได้ดำเนินการตรวจสอบว่ามีการทำผิดจริงโดยวันนี้ได้ประสานงานเชิญผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาสงขลานะคะมาคุยมาดูรายละเอียดที่เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งรวมถึงได้ประสานไปยังผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าภาคเก้าคือภาคใต้ พลตำรวจโทรุทธพลพูดถึงเรื่องเส้นเงินของนักการเมืองชอช้างที่มันมีเส้นเงินเมื่อวานนี้คุณคุณอัจฉริยะบอกว่าเส้นเงินชอช้างเนี่ย
อัจฉริยะอ่า
ด้านหนึ่งไปที่สก ซึ่งเป็นลูกของนักการเมืองใหญ่ชอช้าง
อืม
อ่าแล้วบางทีเส้นเงินชอช้างเนี่ยก็มาที่พ่อเลยโดยตรง
อืม
คือซ้ายไปลูกขวามาพ่อ
อืม
แล้วบางทีพ่อก็มาที่ลูกคือเป็นสามเหลี่ยมอ่ะสามเหลี่ยมทองคำมาอยู่ตรงนั้นนะคะวันนี้คุณรุทธพลเนี่ยพูดถึงเรื่องนี้แหละค่ะนักการเมืองชอช้างกับเส้นเงินนี้ค่ะ
ครับ
ก็เอ่อขอขออนุญาตดูวันนี้นิดหนึ่งนะครับ ซึ่งซึ่งที่ผ่านมาเนี่ย ในส่วนของกระทรวงยุติธรรมเนี่ย โดยกรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเราทำการจับกุม คดีการพนันออนไลน์เนี่ยทั้งหมดเนี่ยสิบแปดคดีนะครับ ความเสียหายเนี่ยประมาณ สามหมื่นห้าพัน ล้านนะครับที่ผ่านมา ส่วนคดีนี้ที่เพิ่งเกิดขึ้นเนี่ย ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เราต้องทำการตรวจสอบ ซึ่งซึ่งวันนี้ฮะช่วงช่วงบ่ายเนี่ยหลังจากประชุมครม.เสร็จนะผมก็จะกลับไปแล้วก็จะไปดูในรายละเอียดตรงนี้อีกทีหนึ่งครับผม
คือก็ถือว่าช้าไปนะคะเพราะว่าอัจฉริยะเนี่ยไปหลายก้าวแล้วถึงขนาดว่าเอ่ยชื่อนามสกุลเต็มๆแล้ว
อืม
ของนักการเมือง
ไม่ต้องไม่ต้องยอไม่ต้องยอช้างแล้วนะ
ชอช้างไม่ต้องชอช้างแล้ว ไม่ต้องชอช้างแล้วอัจฉริยะนี่คือคือเขาเรียกว่าหัวหมูทะลวงฟันไม่มีชอช้างแล้วและยิ่งเมื่อวานนี้ไปประชันหน้ากับโจ๊กจับมือกับโจ๊กด้วยชอช้างไม่มีแล้ว
เออ อ่า อืม อืม
เป็นชื่อนามสกุลเต็มๆเลย
ครับ
แล้วก็จากพรรคกล้าธรรมด้วยถูกไหมคะ
ซึ่ง ซึ่งคนที่ถูกอัจฉริยะระบุเนี่ยเมื่อวานนี้มีข่าวข่าวในในเพจท้องถิ่นนะนะ
ค่ะ
ไปที่โรงพักที่สงขลา
ค่ะ
ไปให้ตำรวจลงบันทึกประจำวัน
แจ้งความ
ว่าผมไม่เกี่ยวข้องกับไอ้เรื่องสีเทาทั้งหลายทั้งปวง
จับอัจฉริยะเลย
แสดงความบริสุทธิ์ใจเฉยๆเออคือ
ไม่ใช่ดิต้องจับอัจฉริยะด้วยดิ หมิ่นประมาทอ่ะ
ใช่มันต้องให้มันต้องซัดกันเลย
ใช่ไหมล่ะ ใช่ไหมล่ะมากล่าวหาว่าเราเนี่ย
เออ เพื่ออะไรเพื่ออัจฉริยะจะได้เอาหลักฐานมามีหลักฐานก็เอามาไม่มีก็ต้องรับผลกรรมไป
เออ มามากล่าวหาว่าเราเนี่ยเป็นสแกมเมอร์ซึ่งอันนี้มันหลอกลวงผู้คนเลยนะหลอกคนแก่หลอกคนไทยทุกพี่น้องร่วมชาติยาเสพติดการพนัน
เออ เว็บพนัน
ของเถื่อน มากล่าวหาเราแบบนี้ไม่ได้ไม่ใช่ไปลงบันทึกประจำวันว่าเราไม่เกี่ยวข้องต้องไปแจ้งความจับอัจฉริยะและบิ๊กโจ๊กเนี่ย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 เออเสร็จแล้วเนี่ยนะคะพลตำรวจโทรุทธพลบอกว่าเมื่อวานนี้ทูตจีนมาพบให้ความสำคัญเรื่องการประสานความร่วมมือด้านกฎหมายในเรื่องของสแกมเมอร์จีนเทาด้วยนะคะและพบกับนายกอนุทินด้วยซึ่งนายกอนุทินก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เรากำลังดำเนินการปราบปรามอย่างจริงจังจะจริงจังเมื่อไหร่พี่นะคะเขาบอกเมื่อวานนี้พบหน่วยงานก็ได้ร่วมพูดคุยกันแล้วว่าพวกพี่ช้าไปนะส่วนเรื่องที่มาดูคดีทั้งหมดเนี่ยเกี่ยวข้องกับนักการเมืองหรือไม่ไปฟังค่ะ
อืม
ตำรวจที่เกี่ยวข้องกับทางทางนักการเมืองทั้งหมดครับผม
นักการเมืองทั้งหมดนี่คือที่เกี่ยวข้อง
ก็ก็ตอนนี้ให้เขาเอ่อเอาเอามาทั้งหมดที่มา ที่เกี่ยวข้องแล้วทางท่านผู้การเนี่ยและคณะเนี่ยก็จะให้ดูตอนนี้ผมยังไม่ได้เห็นรายละเอียดคงเป็นช่วงบ่ายครับผม
แล้วถ้าดูแล้วจะรื้อคดีไหมคะหรือว่า
ไม่รื้อให้เราเราไม่มีอำนาจไปรื้อเราก็คงต้องไปประสานทางท่านผู้บัญชาการว่าทำให้ถูกต้องอันไหนที่ยังไม่ได้ทำก็ควรจะต้องทำครับผม
แสดงว่าเจ็ดรายชื่อนี่ทางการมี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 ตัวตนระบุชัดเจนได้หมดแล้ว
ไอ้เจ็ดรายชื่อนี่ผมผมไม่ยืนยันนะเพราะว่าในส่วนของผมเนี่ยก็จะดูในส่วนที่ เราตั้งเป็น เรื่องสืบสวนของ คดีพิเศษของ ดี เอส ไอ ครับผมเจ็ดรายชื่อนี้เราก็สอบถามหลายท่านที่พูดก็ยังไม่มีใครให้ข้อมูลที่ชัดเจนว่าเป็นใครยังไงนะครับแต่ก็จะพยายามตรวจสอบ ตรวจสอบในเรื่องของนักการเมืองที่เกี่ยวข้องทั้งหมดครับผมเรื่องนี้เป็นนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีครับผม
จะตั้งต้นยังไงครับในเมื่อในเมื่ออาจจะยังไม่ได้ระบุตัวตนได้ชัดเจนว่าใครบ้าง
ต้องมีนะครับก็ต้องมีเส้นเงินมีอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ต้องให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายนะครับอันไหนปรากฏแล้วเนี่ยอย่างที่ท่านคงทราบอยู่แล้วนักการเมืองชาวช้างเนี่ยซึ่งปรากฏในเรื่องข้อเท็จจริงอยู่แล้วเนี่ยอันนี้เราก็ ประสานงานนะครับไม่ได้ว่าเรียกหรือสั่งการเลยว่าประสานงานเนี่ยผ่านทางท่านผู้บัญชาการภาคเก้านะครับว่าให้ทางท่านผู้การสงขลาเนี่ยมาพูดคุยนะครับอันไหนที่ยังไม่ได้ทำก็ควรจะทำอันไหนที่มันไม่ถูกต้องก็ควรจะต้องแก้ไข
สำหรับเรื่องสแกมเมอร์นั้นเป็นปัญหาหลักที่ผ่านมาจากวอลลุ่มในการกำกับดูแลของสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็สามารถที่จะช่วยเหลือเหยื่อที่กำลังจะโอนเงินก็ต้องยอมรับว่าตอนนี้ตำรวจทำงานเข้มแข็งมากมีประสิทธิภาพมากหลังจากนี้จะหยิบยกเป็นโมเดลการทำงานให้กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้ามอนิเตอร์ในเรื่องการโอนเงินบัญชีม้าซึ่งหากทราบแหล่งที่มาก็สามารถเข้าถึงบัญชีและพูดคุยกับผู้เสียหายได้คือหน่อมแนมอะค่ะคือรัฐมนตรียุติธรรมหน่อมแนมนะคะฉันพูดตรงๆเลยนะคะคือไม่เข้มแข็ง
อืม
ไม่มีนโยบายอะไรเลยอยู่ในนี้เลยว่าเราจะต้องทำหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าสิ่งที่แกอธิบายมาเนี่ยหน้าไมค์เลยเนี่ยตายคาไมค์เนี่ยคือติดชึ่ง
แล้วก็
คือติดชึ่งเลยเรื่องนี้มันเรื่องใหญ่มากนะฮะท่านรัฐมนตรียุติธรรมเรื่องสแกมเมอร์เรื่องการพนันเรื่องตำรวจเข้ามีเอี่ยวเกี่ยวข้องกับเรื่องการทำผิดทุจริตสีเทาเนี่ยมันเรื่องใหญ่มาก
อืม
เรื่องยาเสพติดมันเรื่องใหญ่มากแล้วเรื่องพวกนี้มันอยู่ในสังคมไทยมายาวนานมากมันถึงเวลาแล้วที่รัฐบาลสี่เดือนเนี่ยจะประกาศศักดาว่าเราจะทำให้คนไทยนั้นเนี่ยได้หมดสิ้นกับปัญหานี้ให้ได้พวกคุณถืออำนาจพวกคุณทำไม่ได้ก็อย่าทำ
อืม เรื่องนี้เป็น อืมเป็นเรื่องไม่กี่เรื่องที่จะต้องทำในเวลาอันน้อยนิดนะ
ถูกอันเออ
เรื่องอื่นไม่ต้องทำก็ได้นะ
เออ
ทำไอ้เรื่องนี้ให้มันชัดๆเลยเนี่ยนะ
แล้วออกมาพูดถ้าคือถ้าไม่รู้ว่าจะสัมภาษณ์อะไรทีหลังท่านรัฐมนตรีไม่ต้องให้สัมภาษณ์
แล้วกระทรวงยุติธรรมพี่ปองมีเครื่องมือสำคัญคือ ดี เอส ไอ อยู่ในมือมี่อำนาจมีกฎหมายอยู่ในมือ
ใช ใช่ ก็เมื่อวานนี้อัจฉริยะไป ดี เอส ไออะแล้วทำไม
อ่า
ดี เอส ไอ ถึงได้ตามอัจฉริยะไม่ทันทำไมอัจฉริยะถึงได้รู้ก่อนนะทำไมบิ๊กโจ๊กถึงได้รู้ก่อนบิ๊กโจ๊กกำอยู่ในมือเนี่ยไปออกรายการทีวีทุกช่องเลย ขนาดที่ว่าบิ๊กโจ๊กขนาดที่ว่าพูดว่าคุณเสถียรรู้ไหมมีคนเนี่ยเอาเงินมาให้ผมเนี่ยห้าร้อยล้านบาทบอกให้หยุด
อืม
เออผมไม่เอาเลย เออผมไม่เอาเลยคือวันนี้บิ๊กบิ๊กโจ๊กเอาก็บ้าแล้วอ่ะ
อืม
คือวันนี้สิ่งเดียวที่บิ๊กโจ๊กทำคือทำลายต่อศักดิ์ เอ่อทำลายต่อศักดิ์ซะและการทำลายต่อศักดิ์ซะมันจะพอต้นไม้ที่ชื่อว่าต่อศักดิ์โค่นเนี่ย ถ้าหากว่าโจทย์ของบิ๊กโจ๊กคือต่อศักดิ์หลังต่อศักดิ์เนี่ยมีเว็บพนันมีเรื่องยามีเรื่องอะไรต่อมีอะไรถ้าต้นไม้ที่ชื่อว่าต่อศักดิ์โค่นลงไปมันจะเห็นอันเนี้ยเต็มไปหมดเลย
อืม
มันจะเห็นนี่เต็มไปหมดแล้วถ้าหากว่าคุณอนุทินทำได้คุณอนุทินเป็นฮีโร่ การเลือกตั้งครั้งต่อไปคุณอนุทินแบบว่าเอาเสาไฟฟ้าลงปักได้หมดเลย
บอกเบอร์อย่างเดียวเบอร์อะไรเออ
คนเอาคนให้ใจเลยแต่นี่ท่านรัฐมนตรียุติธรรมเนี่ย
นะ ออมแอมออมแอมงงยิงงงยิง
เอออ้อมแอมอ้อมแอมพูดจาแบบวกไปวนมาพูดจาเป็นจักรวาลน่ะ ไม่มีอะไรที่ชัดเจนลงไปเลยว่าเราจะทำอะไรเราจะทำยังไงเมื่ออัจฉริยะเดินหน้าขนาดนี้แล้วบิ๊กโจ๊กเดินหน้าขนาดนี้อย่าลืมนะ
อืม
อัจฉริยะเดินหน้าคนเดียวเนี่ยเรายังว่าเออมีน้ำหนักเลยนะเพราะเขาทำเรื่องมาเยอะแล้วบิ๊กโจ๊กเดินคู่ขนานกับอัจฉริยะไปด้วยเนี่ยมันต้องมีอะไร
อืม อืม
มันต้องมีอะไร
ซึ่งข้อมูลพวกนี้ ราชการต้องรู้ดีกว่าคนนอก
ถูกต้องถูกต้องถ้าอ้อมแอมแบบนี้ทีหลังก็อย่าพูดถ้าอยากจะเป็นรัฐมนตรียุติธรรมก็ต้องเป็นให้ดีกว่านี้ในช่วงสี่เดือนอย่างนี้
เอ๊ะหรือคนมาเป็นรัฐมนตรียุติธรรมมันจะต้องอ๊อฟแอมแบบนี้คุณทวีก็อ๊อฟแอมอ๊อฟแอม
ก็ไปนอนไปนอนเป็นเพื่อนกันสิได้ยินว่าไปนอนเป็นเพื่อนกัน เห็นว่าไปนอนไปนอนเป็นเพื่อนคุณทักษิณคุณทักษิณเหงาเหรอก็ไปนอนเป็นเพื่อนอ่ะ
เออ เออ